ตอนนั้นฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันก็มีช่วงเวลาที่เจิดจ้าเหมือนกัน เธอคือมิสึโฮะในตอนเช้าของสักวันเนี่ยแหละพ่อของเธอก็ได้ขึ้นมาเจอลูกสาวของตัวเองที่กำลังนอนอยู่กับผู้ชายที่แก้ผ้าพ่อไม่ต้องกังวลหรอกแค่ขอให้เขามาเป็นแบบวาดการ์ตูนเฉยๆนะก่อนที่เธอจะไปโรงเรียนกับผู้ชายทั้งสี่คนและได้รู้ว่าผู้ชายที่เธอแอบชอบลาออกจากชมรมว่ายน้ำเพราะโรคระบาดทำให้การแข่งขันถูกยกเลิกเธอก็เลยไปสารภาพรักช่วยว่ายน้ำต่อไปเพื่อตัวเองด้วยเถอะฉันชอบตอนที่รุ่นพี่ว่ายน้ำมากนะก่อนที่เธอจะโดนปฏิเสธคนนอกอย่างเธอนะไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรอกถึงจะปากอย่างนั้นแต่เขาก็ไปว่ายน้ำอยู่ดีและได้เจอกับเพื่อนนางเอกคนนี้ชิโนะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของนายใช่ไหมไม่ใช่สำหรับผมแล้วเธอคือผู้หญิงคนหนึ่งเพราะงั้นอย่าไปยุ่งกับเธอก่อนที่เขาและเพื่อนอีกสามคนจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดก่อนจะเป่าเค้กจะขอพรว่าไงดีนะมิซึโฮะเธอนะร้องไห้มาใช่ไหมถึงจะใส่แว่นแต่ฉันก็ดูออกนะก่อนที่เขาจะเป่าเค้กฉันขอพรว่าขอให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอด้วยเถอะแล้วเธอก็อึ้งไปเลยไม่รู้ว่าอึ้งเพราะโดนแย่งเป่าเค้กหรือเพื่อนมาสารภาพรักแต่น่าจะอันแรกไม่ใช่อันหลังสิก็เลยไปกินเค้กพร้อมปาดเค้กที่ปากของเธอมาใส่ปากตัวเองเพื่อนอีกคนก็อึ้งเลยทีนี้และในตอนที่เดินไปโรงเรียนด้วยกันเพื่อนก็แซวตามภาษาเพื่อนถึงจะเปลี่ยนเป็นยังไงเธอก็ยังติงต้องเหมือนเดิมแต่ชายคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าน่ารักจังมิซึโฮะน่ารักที่สุดทุกคนก็อึ้งเลยทีนี้และในตอนค่ำเธอก็เอาขนมที่เพื่อนในห้องฝากมาให้พ่อรูปหล่อคนนี้แล้วถ้าอยากมี skin หล่อๆแบบนี้มันก็ต้องเติมเกมที่เติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเกมมือถือ พี ซี หรือคอนโซลจากผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คนและอย่าลืมใช้โค้ด ที จี เอ็น อี วี ยี่สิบห้า เพื่อรับส่วนลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าสิบบาทกันเลยทีเดียวเดี๋ยวปักหมุดให้มิซึโฮะเธอไม่เคยคิดบ้างเลยเหรอว่าฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งและก็ได้จูบเลยอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าทำไงได้ก็คนมันรักไปแล้วดูได้ที่บิลิบิลิและแอนนี่วันไทยแลนด์เลยฮะ